จะกำลังยังไง
อ่ะก็ถ่ายอยู่นี่ไงถอดปลั๊กก็ไม่เป็นไรนะ
ใช้ประแจเบอร์อะไรวะเนี่ยประแจปากใต้คลิปเขียนไม่เห็น ใครเอาไปใช้นะ ยังจะมา เบอร์สามสิบ จ้ะ ใคร ไม่ใช่คุณคุณ ไม่ใช่ไม่ว่าจะของ เล็ก เนาะ เออ โอ้โห แน่นมากเลยอะ ทำไงถอดได้เนี่ย เอานี้ติดเลย สามสิบตัดแล้วก็ยังไม่มีด้วยนะ มาหลบที่คันนะ ต้องมีอะไรเหยียบ ไม่หลบนะ
อ่านี่เซนเซอร์และตัวล่างคืออะไรตัวนั้น
ฟิว
หืม
ฟิวเครื่องเสียงเขา
หืม
โอ้ ไม่ได้
ต้องอะไรตอก
ตอนนั้นเราถอดยังไงวะ แล้วก็ถอดอย่างนี้นะ
มันถอดได้มันก็ถอดงี้แหละ
มันไม่ได้นี่มันแน่นนี่ อันนี้มันไม่ได้นี่
เอาด้ามอะไรมางัดตรงงามงามกุญแจ
งัดประแจก็เสียดิ เอาขึ้นไปเหยียบเลย ระวังหงายท้องนะ
ง่ายนะเครื่องโยกแล้วยังไม่หลุดเลย
ว้า โอ้ ออกละ เฮ้ย
ไม่ออกไม่ได้ ใช้บล็อกก็ใช้ไม่ได้
มันไปซื้อสามสิบมาตัดไหม
แล้ว ออกแล้วเชื่อ
บอกแล้วไม่เชื่อ
แล้วไปขันก็เรียกว่า
อ๋อแล้วทำไมอันนั้นมันไม่ออกวะอันนี้มันยาวกว่ามั้ง
ไม่รู้ดิ นี่มันใหญ่มันมันแข็งหนักกว่าหรือเปล่า เกือบจะเสียบของนั้นตาย
มันเสียตรงไหนมันต้องใช้อยู่แล้ว
ไม่เอาไปซื้อ
มันมันต้องมีตัดอยู่แล้วทั้งแหวนทั้งแหวน งอมต้องมีอยู่แล้วอ๋อ
อ่าอันนี้ อันนี้มันตรงหรือเปล่าถึงมันไม่ได้เนี่ยข้าบอกอันนี้มันงอโค้งหน่อย
ไม่เกี่ยว เนี่ยดูดิ ยาวกว่า
เออ
แล้วก็มันจับกระชับกว่าด้วย มันใหญ่กว่าด้วยอันนี้ อันนี้บาง อันนี้หนากว่า
มันงอด้วยอันนี้มันตรงไง เนี่ยมันงอมันขันได้
อันนี้เหมือนกันไหมเนี่ย
อืม
เหมือนกันไหมเนี่ย
ไม่รู้ ถอดมาเทียบ แต่ปลั๊กมันเหมือนกันแต่ตัวมันไม่รู้
ถ่ายรูปยัง
ยัง จะถ่ายได้ไงยังไม่ได้แกะดูเลย เขาปิดไว้อ่ะ เขาเอาหัวจุกปิดไว้อ่ะ
อ่ะ อ่ะ ไปถ่าย ไปดู เทียบดูกัน เราได้อะไรมาแล้วนะครับผม เราก็มาลองดูกันนะครับผม ลองเสียบปลั๊กดูก่อน
ได้
โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ ใส่กัน
เขาเปลี่ยน timing เขาหรือยัง
อืม ไม่รู้ แต่เขาเอียงอยู่หรือเปล่า เอียงอยู่
ขับมันเอียงไง <laughs> ไม่อยากซ่อมนะชอบขับ
เอ้า
จนกว่ามันไปไม่ได้ <laughs> ค่อยซ่อม
โอเค ไม่รู้จะแน่นยังไงละ
เกลียวมันได้แค่นี้แหละ อ๋อเกลียวมันไม่มิดนี่หว่ามันก็เหมือนกัน
แล้วแต่เราเราจะเสียบลึกแค่ไหน
มันก็เท่ากัน
เออ แล้วแต่เราเราจะเสียบลึกแค่ไหน
ใช้ปลั๊กไม่ได้นะเหมือนไม่แน่นเลย
ตัวล็อกมันหัก
จะอยู่ไหมอ่ะ เอาเอากุญแจสตาร์ทเครื่องดิ
โอเค สตาร์ทยังไง แบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่ อ่ะจบ